เหลือหลายปานใดไอ้ฟังนั่นน่ะ เหลือหลายปานใด เหลือ สามสอบบ่ ขอจะสอบแน่สนะ บ่ได้บ่ได้
อันนี้เป็นตำรวจบ่ครับนะ มันเลื่อยอยู่พ้นเท่าไหร่ก็สามทุ่มหนึ่งที่
เออถ้าถ้าจับถ้าอะไรอย่างเงี้ย เออทำได้เออทำได้เออโอเคโอเคถ้านายตอบก็คือว่าเขาถ่ายตอน
ไปมาแล้วเนี่ย โอ้สหกรณ์พุ่นอ่ะ
ที่ตั้มคนนี้จะติดต่ออะไรครับ ถ้าญาติต่อมาใส่กรอกมา
ความสูญเสียอย่างที่เราทราบนะครับในช่วงที่ผ่านว่าการปกปิดข้อมูลแล้วท้ายสุดผู้เสพเนี่ยเกิดอาการหลอนและไปทำความผิดทำให้เกิดความได้นอกเหนือจากการเฝ้าระวังในเรื่องของยาเสพติดล็อตใหญ่ที่ลักลอบเข้ามาในพื้นที่ชายแดนหรืออะไรแล้วเนี่ย สำคัญคือการมีส่วนร่วมพี่น้องประชาชน โดยยิ่งวันนี้ผมอยากเห็นครับว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยอย่าได้ปกปิดข้อมูลครับ โดยยิ่งผู้เสพรายย่อยเนี่ยที่ใครมีอาการหรือการเสพที่มันติดอยู่แล้วเนี่ย ท่านผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดบอกแล้วว่าเรามียุทธการนะครับเรียกว่ายุทธการนาคาพิทักษ์ไทยเลยเนี่ยเราพร้อมที่จะส่งต่อผู้ป่วย
ดีพี่
ทีนี้ว่ามันพอ
ดำเนินงานตามมาตรการนี้ให้ท่านผู้เกียรติได้ทราบไปพร้อมๆกัน จากนั้นนะครับก็จะได้เชิญท่าน
แสนห้าหมื่นสาม บำบัดได้เพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ
ครับมันอยู่ในกระบวนการที่ส่งผลนะครับร้ายแรงมาจากยาเสพติดทั้งสิ้นมันจึงเป็นวาระแห่งชาติขึ้นมา จังหวัดเลยนั้นเนี่ยตั้งแต่หนึ่งกันยายนเป็นภาพที่ประจักษ์อย่างชัดเจนนะครับว่าความร้ายเพิ่มขึ้นมาตั้งเท่าไหร่นั้นเนี่ยนะฮะมันเห็นผลอย่างเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนเลยคืออันที่สองนะครับในเรื่องของพิทักษ์ไทเลย 64เนี่ยนั่นก็คือหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้เป็นการทำงานเชิงแอเรียอย่างแท้จริงนะครับ นะครับหรืออาจจะข้ามนอกเขตเราแต่ว่าลำเลียงยาผ่านเส้นทางเราเพราะฉะนั้น เจ้าหน้าที่ของเราทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นพลเรือนตำรวจทหารเนี่ยนะครับเราจะต้องนะครับเป็นหูเป็นตาในส่วนของประชาชน แล้วก็แจ้ง
กราบเรียนก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ยากพอสมควรนะครับในการที่จะสกัดกั้นนะครับทางเรานะครับได้บูรณาการระหว่างตำรวจทหารนะครับแล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับสามารถสกัดกั้นยาเสพติดเพื่อไม่ให้ส่งแพร่ระบาดในพื้นที่ตอนในได้หลายคดีด้วยกันนะครับเป็นตัวยาหลายสิบล้านเม็ดนะฮะซึ่งจะเห็นได้ว่าแนวโน้มของการแพร่ระบาดและการนำเข้ามีมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำรวจภูธรจังหวัดเลยจะยังคงดำเนินการสืบ
หกสิบสี่ดังนี้ครับ มีผลการดำเนินงานคือการนำ ผู้เสพยา
มาตรการที่หนึ่งเป็นเรื่องของมาตรการการสร้างการรับรู้ เราให้สถานศึกษาทุกแห่งได้สร้างการรับรู้ตระหนัก รวมถึงการประสานความร่วมมือกับ สถาบันอุดมศึกษาในการขับเคลื่อนโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถาน
เพราะว่า
สิบเจ็ดล้านสี่แสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้าสาม สอง การเสริมสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้านชุมชน สิบเจ็ดล้านสี่แสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้าสาม สอง การเสริมสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้านชุมชน
ชอบตรงนี้นะครับเราจะปกป้องนะครับ
จังหวัดเลยผู้ในการศูนย์ต้องขอบพระคุณ